เลน่าพร้อมตา
I'm back.
เฮ้ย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 
Cutting through.
Where are you?
สแกนให้
กูแฟดแฟดแฟด
มีคนไป
อ้า
นี่ไง
Spike down
มือมือมืออีกตัวนี้อีกตัวนึง
A. One enemy remaining.
ตายไวจังเฮ้ยมันที่ว่ามัน
เฮ้ยเสียงรุด
มันเห็นละ
ไม่นาน
ดีมึงต้องวิ่งวิ่งฝ่าวิ่งฝ่ามันจะวิ่งมันจะพาใคร
ไม่วะ
มีพร้อมกันมีพร้อมกันสองคนด้านหลัง
น้ำซ้อน
ไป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 อ่ะเอาดีๆเอาดีๆดีๆดีๆอยู่
ลองดูมา
ไม่เยอะสองสามตัว
อุ้ยตายได้ไงอ่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเอ้ยกูยิงมันกูแม่งยิงกูคอมสั่นเลยว่ะ
One enemy remaining.
สวยฝั่งกล้อง
Spike down.
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยแทน
ได้สไปค์
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
thirty seconds left.
อย่าเข้า
Last player standing.
ไม่โดน
มึงเข้า Viper Pit กันทำไม
ก็กูเห็นแทนเข้ากูเลยเข้าตามเลย
เลือดนักสู้ไม่เป็นไรกูว่าอะไรมึงไม่ได้หรอกเพราะจริงๆ กูก็ เมื่อกี้กู
Last player standing.
ซี ทีซี ที ซี ที ซี ที
ของแทนบิโอทิ้งไว้นู่นหมดละ
ซีทีแทนซีที
ดูละ
สวยมากเฮ้ยเออแทนอ่านอ่านโคตรขาด
ดึงหน้าทำเฮียอะไร ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดี ในการเติม หากสนใจ แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ
ไปก่อนก่อน
เฮ้ย
Last player standing.
ใครบอก
Sensor trip.
ไม่ทัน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 
อุ้ยเชี่ยมันทำ
เฮีย
Last player standing.
แปดสิบแปด
You're done.
ไม่อยู่ไม่
Spike planted. One enemy remaining.
ไม่เออไม่มีน่าจะมีนะ
Fake teleport.
หรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ยสวย
Stop trying.
Chamber mid.
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่
One enemy remaining.
โอ้
Last player standing.
ร้อยสี่แปดร้อยร้อยสี่
One enemy remaining.
Cutting through. Fake teleport.
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
Ready.
Spike down B.
ได้ได้
สวย
ไว้
That's my cat. I got.
พึ่งพาได้ถึงมันจะไม่ค่อยตรง
มิน
One enemy remaining. One enemy remaining.
เฮ้ยอยู่อยู่
Last player standing.
โอ้ยเพื่อนทันเพื่อน
โอ้คิวกูจังหวะกระโดดใช่ไหมเฮ้ย
My ult's ready.
โอ้อยู่โอดินด้วยดิ